โอเคนะครับจากการสอบถามแม่บ้าน100คนเนี่ยครับคนทั้งหมดคือ100คนนะครับ ในจำนวนนี้ทุกคนเขาใช้คำว่าทุกคนเลยนะ ทุกคนเคยใช้ผงซักฟอกชนิดใดชนิดหนึ่งใน3ชนิดนี้ นั่นแปลว่าคนที่ไม่เคยใช้ ไม่มีนะครับ จากประโยคเมื่อกี้ทำให้คนที่ไม่เคยใช้ A หรือ B หรือ C เลยสักยี่ห้อ ไม่มีครับ อยู่ข้างนอกเนี่ย0คน นะเพราะประโยคนี้นั่นเอง ทุกคนเคยใช้ครับเคยใช้อย่างน้อยก็ชนิดหนึ่งอะใน3ชนิดเนี่ย นะ บอกว่า50คนเคยใช้ชนิด A เราก็เลยให้เป็น วง A วง A เนี่ยจะมีสมาชิก50คน สมาชิกของเซต A นะ NA นะครับ50คน นะ เคยใช้ ชนิด B อยู่60คน นะก็เป็นวง B ไปนะครับคนใช้ยี่ห้อเคยใช้ยี่ห้อ B ก็จะอยู่ในวง B นะครับ นะจะมีทั้งหมด60คนนะครับ10คนเคยใช้ทั้ง3ชนิดโอ้โหดีมากเลยข้อมูลนี้ นั่นคือบริเวณทับซ้อน3เซตครับ ก็คือตรงนี้ครับ10คน นะ จากข้อมูลตรงนี้แหละที่ทำให้เรากรอกเลขตัวนี้ได้ นะ25คน ใช้ทั้งชนิด A และ B นะ ครูเขียนโยงกัน10คนเคยใช้ทั้ง3ชนิด อันนี้เป็น step 1เนี่ย10คนตรงนี้ step 1ต่อไปครับ เขาบอกว่า25คนใช้ทั้ง A และ B A และ B คือพื้นที่ทับซ้อนของวง A กับวง B ครับ พื้นที่ทับซ้อนของวง A กับวง B คือตรงนี้ต้องมีอยู่25ครับ ต้องมีอยู่25อยู่ตรงนี้ไปแล้ว10เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็น25ลบ10จึงได้15นะครับ โอเคงงตัวเลข15ตรงนี้ไหมว่ามาอย่างไง ตรงนี้ก็เป็น step 2ของเรานะครับ step 2มันทำให้เราไปหาช่องนี้ได้นะครับ25ลบ10เท่ากับ15 ต่อไปนะครับ 20 คนเคยใช้ B และ C นะครับ B และ C คือตรงนี้ B และ C ต้องมี 20 คน อยู่ตรงนี้ไปแล้ว 10 งั้นตรงช่วงนี้ก็คือใช้ 20 ลบ 10 อันนี้ก็จะเป็น step 3ของเรานะครับ ต่อไปนะครับ 15 คนใช้ทั้ง A และ C นี่ก็จะเป็น step 4ให้เราครับ ใช้ทั้ง A และ C มันก็ต้องอยู่ตรงนี้ ตรงนี้รวมกันต้องได้ 15 อยู่ตรงนี้ไปแล้ว 10 แต่ตรงนี้ต้องรวมได้ 15 งั้นช่องนี้ก็ต้องอีก 5 ครับนะ ตรงนี้คือ step 4นะ15 ลบ 10 เท่ากับ 5มานะครับ วง A เนี่ยต้องมีทั้งหมด 50 คนใช่ไหม วง A มีรวมแล้ว 50 คนใช่ป่ะ วง B ต้องมีรวมแล้ว 60 คนนะโอเค เพราะฉะนั้นนะครับ จากวง B นะครับ เมื่อกี้ไป step 4แล้ว ต่อไป step 5วง B รวมแล้วต้องได้ 60 คน เพราะฉะนั้น step 5เนี่ยก็จะมาคิดช่องนี้ เพราะฉะนั้นก็เอา 60 คนลบด้วย 3 ช่องนี้ ลบด้วย 3 ช่องนี้ออกไป เพราะมันอยู่ในวง B เหมือนกันนะครับ ลบด้วย15บวก10บวก10 60ลบกับ35ก็จะได้25นะดังนั้น ตรงนี้จึงเป็น25ใช้ยี่ห้อ C เพียงอย่างเดียวใช้ยี่ห้อ C เพียงอย่างเดียว คนข้างนอกไม่มีนะครับคนข้างนอกไม่มีนะครับคนในวงต้องรวมแล้วครบ100คนในเมื่อนอกวง ไม่มี เพราะฉะนั้น ในวง ต้องเท่ากับคนทั้งหมด ก็เท่ากับ100คนในวงต้องรวมได้100คน ก็คือวง A ทั้งวงเลยนะครับ บวกกับ วง A ทั้งวงนะ ก็คือ50นะ บวกกับ25บวกกับ10บวกกับ ตรงนี้ครับ คือพวกที่ใช้แต่ยี่ห้อ C อย่างเดียวนะครับ นะเราให้พวกที่ใช้แต่ยี่ห้อ C อย่างเดียวเนี่ยนะครับเป็น x คนเพราะเราไม่รู้ว่ามันกี่คนตั้งให้เป็น x คนไป บวก x คน มันก็จะต้องเท่ากับคนทั้งหมดแล้วครับ ต้องเท่ากับ100ฝั่งนี้จึงได้ x บวก85เท่ากับ100เพราะฉะนั้น x จึงเท่ากับ85ลบ100ก็คือ15คน นะ x คือพวกที่ใช้แต่ยี่ห้อ C เพียงยี่ห้อเดียว นะ โจทย์ถามว่ามีแม่บ้านที่ใช้ยี่ห้อ C เพียงชนิดเดียวกี่คน นี่ก็คือถามบริเวณนี้แหละ ใช้แต่ยี่ห้อ C เพียงยี่ห้อเดียว นะครับก็คือที่เราสมมติไว้ว่าเป็น x เนี่ยเนาะ ตรงนี้ให้เท่ากับ x คนนะครับ ใช้ยี่ห้อ C เพียงอย่างเดียวให้สมมติว่าเป็น x คน พอได้ x เป็น15ก็สรุปจบกันว่า มีแม่บ้าน ที่ใช้แต่ยี่ห้อ C เท่ากับ15คน คำตอบก็อยู่ตรงนี้นะครับ งงๆหรือเปล่าครับเนี่ย มาเพลินงงไหมคะ วันนี้ก็เอาถึงข้อนี้แล้วกันนะครับนะ เด็กๆหาเวลาดูทบทวนบ้างนะครับนะ